แพรรี่เห็นคลิปก็พูดถึงหรือยังพูดไปแล้ว เห็นแล้วดิฉันไม่รู้หรอกมันเทพเทิบอะไรไม่รู้แต่ที่มันใช้ภาษากับดิฉันมันไม่ใช่ภาษาเทพ มันภาษาคนปกติทั่วไปดิฉันตอบมันไปแล้วไอ้กบหาเหวอะไรเนี่ย กบไปแล้วมันเป็นเทพของใครดิฉันไม่รู้มันไม่ใช่เทพสำหรับดิฉัน ภาษาที่มันใช้กับดิฉันภาษาเทพเหรอ มันก็ภาษาเดียวกับดิฉันนั่นแหละภาษาเทพตรงไหน เห็นแล้วแล้วก็ตอบมันไปแล้วด้วย ไม่เอามาฟังอะตอนต้นไลฟ์นั่นน่ะ ตอบมันไปแล้ว มันมีแต่คำกล่าวหาดิฉันนะ หาว่าดิฉันกว่าจะสึกได้เรื่องนึง หาว่าดิฉันสนิทกับพี่หนุ่มกรรชัยสนิทกับเจ้าของช่อง มึงคิดว่าพี่หนุ่มเขาจะเอาใครไปพูดก็เอาไปพูดได้เหรอมึงต้องตื่นก่อนกูไม่ได้ไปพูดเรื่องพระเฉพาะรายการพี่หนุ่มกูไปทุกรายการ กูให้สัมภาษณ์หมดถ้ามันเป็นประโยชน์นั่นน่ะ <coughs> ช่องไทยรัฐกูก็ไปงั้นกูก็เป็นญาติกับช่องไทยรัฐเหรอ กูก็สนิทกับเขาไง กูไปช่อง8อย่างเงี้ยกูต้องสนิทกับช่อง8ใช่ไหมกูถึงได้ไปพูด ดิสเครดิตกูเหรอหรือว่ายังไง หาว่าที่กูได้ไปพูดเพราะกูสนิทกับเจ้าของรายการเงี้ยเหรอ ความคิดสมองเด็กกะโหลกกะลา มันคือไอ้กบมันไม่ใช่เทพกบไอ้หาเนี่ย ฝากคลิปนี้ไปให้มันด้วย มันเริ่มต้นคลิปมามันก็พูดถึงดิฉันว่าไงมันหาว่าดิฉันอะไรนะที่แบบสึกมาแล้วก็แบบพระที่เคยบวชแล้วสึกมาก็เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยอะไรของมันน่ะยังก็เลยบอกว่าเออเป็นได้หมดแหละถ้าไม่ได้แม่มึงไม่ได้เป็นแม่มึงก็เป็นได้หมดแหละ ไม่ได้เดือดร้อนใครมึงจะว่ากูประเด็นเรื่องที่กูเคยไลฟ์สดแล้วกู มี tie-in สินค้า ไอ้เรื่องอะไรอ่ะไอ้เรื่องยาสีฟันนั่นน่ะ กูอธิบายไป10 รอบแล้วว่ามีที่มาที่ไปยังไง มันเริ่มต้นจากอะไรเนี่ยกูต้องมาพูดซ้ำอีกแล้วเนี่ย แล้วกูก็บอกกูไม่ได้มีปัญหากับการรับเงินกูไม่ได้มีปัญหาว่าพระรับเงินกูเคยบวชมาก่อนมึงคิดว่ากูไม่มีสติขนาดนั้นเหรอไอ้กบ มึงคิดว่ากูจะ มีความไร้สติขนาดนั้นเหรอ กูเคยพูดเหรอว่ากูมีปัญหากับการที่พระรับเงินหรือกูเคยพูดเหรอว่าพระห้ามรับเงินกูเคยเป็นพระมาก่อน กูก็พูดไปหลายรอบแล้ว กูบอกว่ากูไม่ได้มีปัญหากับการที่พระรับปัจจัยเงินทองแต่กูมีปัญหากับการที่พระทำเดรัจฉานวิชา หรือพระทำเรื่องที่มันเป็นการหลอกลวงฆราวาสเพื่อให้ได้เงินและทอง มึงก็ฟังให้มันได้ศัพท์สิมึงอย่าจับไปกระเดียดสิในคลิปกูก็พูดชัดว่า พระเอาเงินอย่างพระเอาเงินวัดอย่างเงี้ยไปเทรดหุ้นมึงคิดว่าทำถูกเหรอพระเอาเงินไปเทรดหุ้นอย่างเงี้ย แล้วหลายรูปมันไม่ใช่เงินส่วนตัวด้วยนะมันเป็นเงินวัด เอาเงินวัดไปเทรดหุ้นกูไปคุยกับพี่รณรงค์มาเนี่ยพี่รณรงค์บอกว่าหลายเคสพระไม่กล้ามาฟ้องที่โดนโกงเนี่ยเพราะว่าเงินที่เอาไปเทรดหุ้นเนี่ยบางรูปนะมันเอาเงินวัด มันเป็นเจ้าอาวาส แล้วมันเอาเงินวัดไปเทรดหุ้นอย่างเงี้ย แล้วกูพูดผิดตรงไหน กูไม่ได้บอกว่าพระไม่ควรรับเงินรับทองทั้งๆที่มันผิดวินัยกูก็รู้แหละแต่กูเป็นพระมาก่อนไงกูก็พูดเพื่อให้ความเป็นธรรมว่ากูเคยอยู่ในผ้าเหลืองกูก็เห็นบางส่วนว่ามันมีความจำเป็นอาบัติใครก็อาบัติมัน ไม่ได้บอกว่ารับแล้วไม่เป็นอาบัตินาก็ไปแก้ไขกันเอาเองสิ อาบัติส่วนตัวใครส่วนตัวมัน แต่ที่พระไม่ควรทำก็คือทำมิจฉาอาชีวะเพื่อให้ได้เงินมาหลอกลวงฆราวาสอย่างเงี้ยทำเดรัจฉานวิชาแบบเนี้ย เป็นการได้เงินมาโดยลาภสักการะที่มันไม่บริสุทธิ์อย่างเงี้ย มันไม่ควรทำ หลอกลวงมาเพื่อให้ได้ทรัพย์มันเป็นลาภที่มันไม่บริสุทธิ์ มันก็มึงฟังไม่ได้สับมึงจับไปกระเดียดเองอะ แล้วพูดจาถึงกูไออีมึงกูก็ด่าแม่มึงได้เหมือนกันแหละ กูก็ด่ามึงได้มึงพูดถึงกูอีกกูก็ด่ามึงอีกมึงก็พูดไปสิ มึงพูดถึงกูอีกกูก็ด่ามึงอีกแหละ กูไม่สนใจหรอกว่ามึงจะเป็นคนดังช่องไหนช่องนั้นเรื่องของแม่มึงค่ะไม่เกี่ยวกู ตำหนิก็ตำหนิไปเป็นเรื่องๆกูไม่ได้ว่าหรอกแล้วกูก็บอกว่ากูไม่ใช่ภิกษุดื้อด้านตอนที่มีประเด็นเรื่องนี้หลังจากที่กูเข้ากรรมาธิการศาสนามาออกมาพอมันมี กระแสตำหนิกูก็เลิกทำกูไม่ใช่ฝืนจะทำอยู่ กูก็เลิกทำกูไม่ใช่ภิกษุดื้อด้าน กูก็คุยกับพี่ปองว่าอาจารย์ไม่ต้องทำแล้วแหละเพราะว่าต่อให้เราจะมีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายชัดเจนว่าเราทำอะไรเจตนาเราคืออะไร แต่ว่ามันมีเสียงตำหนินินทาจากชาวบ้านเราก็เลิกไม่ทำก็คือเลิกแล้วก็ไม่ทำ แล้วมันก็เป็นคนละเรื่องกันกับการที่มึงบอกว่ากว่ากูจะสึกก็ตั้งนานมันไม่เกี่ยวถ้ากูไม่สึกกูก็ไม่สึกได้ เรื่องเนี้ยที่มึงพูดน่ะมันถูกที่ไหน กูไม่ได้สึกเพราะว่ากูโดนโจทย์อาบัตินามึงรู้หรือเปล่า คณะสงฆ์เรียกกูไปสอบมาแล้วแล้วก็ไม่เห็นมีมติอะไรว่ากูเลย กูอธิบายได้หมดทุกอย่าง กูไม่ได้สึกเพราะว่ากูโดนโจทย์อาบัตินะกูสึกเอง ไอ้เรื่องสึกเนี่ยมึงก็พยายามพูดอยู่นั่นแหละว่ากว่ากูจะสึกโน่นนี่นั่น ถ้ากูจะอยู่กูก็อยู่ได้กูไม่ได้ทำอาบัติอะไรกูไม่ได้ต้องปาราชิกเป็นผู้พ่ายแพ้จากพระธรรมวินัยที่ไหนล่ะ กูสึกเองไม่ได้มีใครไล่ให้กูสึก กูพึงใจที่จะสึกด้วยตัวกูเอง แล้วกูก็มีเหตุผลในการสึกชัดเจนว่ากูสึกทำไม พูดก็แยกเป็นประเด็นไปกูไม่ว่ามึงหรอกมึงพูดว่ามึงจะพยายามพูดว่าตอนกูบวชอยู่กูไลฟ์สดกูรีวิวสินค้าแล้วมึงพูดเหมือนทำนองว่าไปรับจ้างไลฟ์สด พ่องตาย กูไลฟ์สดเป็นประจำอยู่แล้วในกุฏิตอนนั้นกูไลฟ์ทุกวัน กูไลฟ์ทุกวันไลฟ์ทุกคืน กูไลฟ์ทุกคืนไลฟ์เป็นประจำอยู่แล้วกูไม่ได้ออกจากวัดไปรับจ้างไลฟ์สดพ่อมึงตาย กูไม่ได้รับจ้างไลฟ์สด กูไลฟ์ทุกวันช่วงนั้นกูไลฟ์ทุกวันไลฟ์ทุกคืน พูดธรรมะทุกคืน อ้าวไม่ด่าได้ไงมันพูดถึงดิฉันมันยังด่าดิฉันเลย มันยังไออีมึงกูเลยมันยังเหยียดเพศดิฉันได้เลยสึกมาเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ดแล้วทำไมอ่ะ เป็นตุ๊ดแล้วทำไมอ่ะกูไม่ได้สึกไปเป็นเมียมึงนี่ กูไม่ได้สึกไปเป็นเมียมึงนี่มึงมาเดือดร้อนอะไรกับกูอะไรกบ กูสึกไปเป็นเมียมึงไง แล้วมึงไม่มีสิทธิ์มาห้ามให้กูพูดเรื่องนี้ถ้ากูพูดเรื่องนี้แล้วกูไม่มีความชอบธรรมที่จะพูดจริงคนเขาไม่ฟังกูพูดหรอก คนเขาไม่ฟังกูพูดหรอก แล้วมึงมาเที่ยวพูดว่าอ๋อที่กูได้ไปพูดเพราะกูสนิทกับเจ้าของรายการมึงคิดว่ากูไปพูดแค่รายการโหนกระแสเหรอ กูไปพูดทุกช่องที่เขาเชิญกูไปพูด แล้วกูรู้สึกว่าสิ่งที่กูพูดเป็นความรู้ให้กับชาวบ้านแล้วกูก็บอกตลอดว่ากูบวชอยู่กูอาจจะไม่ได้ทำตัวบริสุทธิ์ผุดผ่อง 100% นะ แต่กูเป็นคนสำเนียกกูมีความสำเนียกสำนึก เรื่องไหนที่ไม่ทำไม่เหมาะสมไม่ดีงามกูก็ยอมรับ เรื่องหัวเราะขนาดกูมองว่าเป็นเรื่องไม่ร้ายแรงแต่พอมีคน complain มีคนพูดกูก็ยังยอมรับเลยว่าคน complain มาว่าเป็นพระหัวเราะเยอะอะไรเยอะมันไม่เหมาะสม กูก็ยอมรับกูไปดื้อด้านตรงไหนล่ะ ใช่ไหม มันบอกว่าดิฉันน่ะสนิทกับพี่โนมสนิทกับเจ้าของรายการก็เลยได้ออกไปพูดกูพูดเรื่องนี้เป็น10รายการ Workpoint กูก็พูด ไทยรัฐกูก็พูดมติชนกูก็พูด ช่อง8กูก็พูด ไม่ใช่เพราะว่าเป็นรายการดังกูถึงพูดกูพูดหมดตามโอกาสถ้ากูรู้สึกว่าถ้าพูดไปแล้วคนชาวบ้านเขาฟังเขาได้ความรู้เขาได้จากเรื่องนี้ตื่นรู้อย่างน้อยถ้ามองว่ามันเป็นการไถ่โทษก็ได้เอ้า กูไม่ได้บอกว่ากูทำดีหมดทุกอย่างตอนเป็นพระนั่นน่ะ แต่มึงจะมาบอกว่า กูเคยรับเงินรับทองแล้วกูจะพูดเรื่องพระเทรดหุ้นไม่ได้พ่อมึงตาย มันเกี่ยวอะไรกันล่ะคนละประเด็น ถ้าตอนเป็นพระกูเทรดหุ้นนั่นแหละแล้วกูค่อยมาด่าพระเทรดหุ้นก็ว่าไปอย่าง กูย้ำว่ากูไม่ได้มีปัญหากับการที่พระรับเงินแต่กูมีปัญหากับการที่พระทำมิจฉาอาชีวะหลอกลวงชาวบ้านเพื่อให้ได้เงิน หรือเอาเงินของชาวบ้าน ที่ชาวบ้านเขาถวายเพื่อสงฆ์ไม่ได้เพื่อส่วนตัวเนี่ยไปเทรดหุ้นอย่างเงี้ยเอาเงินวัดไปเทรดหุ้นอย่างเงี้ย มึงไม่อยากให้กูพูดมึงก็ออกมาพูดแต่กูจะได้ไม่พูดต่อไปมึงพูดนะกูได้ไม่พูด มึงออกมาพูดกูจะได้ไม่พูด มึงออกมาพูดกูจะได้ไม่ต้องพูด <laughs> มึงออกมาพูด ช่วยกันพูดข้าวเพื่อศาสนาน่ะ กูไม่มีอะไรกูพูดกูได้อะไรล่ะมึงคิดว่ากูได้อะไรจากการที่กูพูด กูก็คิดว่ามันเป็นหน้าที่พุทธบริษัทก็มีสี่ ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะพูด มีสิทธิ์ที่จะแสดงความห่วงใยต่อพระศาสนา กูไปหลอกลวงคนที่ไหน กูทำกูก็อธิบายได้ว่ากูทำไมถึงกูทำตอนนั้น มันเริ่มต้นมาจากอะไรตั้งแต่เรื่องปัญหาเรื่องโควิดมึงช่วยไปดูบริบทของเหตุการณ์ของเรื่องด้วยนะเวลามึงยกมาพูดแต่กูไม่ว่ามึงหรอกมึงจะตำหนิกู มึงก็ตำหนิไปแต่มึงฟังที่กูอธิบายด้วย มันไม่ใช่ว่าวันดีคืนดีกูไลฟ์สดขึ้นมาปุ๊บนั่นคือกูรับจ้างคนอื่นมาแล้วกูมาขายของแล้วกูไลฟ์สด มึงไปดูบริบทของสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยนะ คนจะตายหากันอยู่แล้วโควิดตอนนั้นน่ะ ส่งของมาให้กูเต็มกุฏิไปหมด อยากให้กูช่วยพูดให้หน่อย แล้วกูก็ทำงานกับพี่ปองตอนนั้นทีมงานมีตั้ง 4-5 คนคนละนะที่ตามมันน่ะ <coughs> เริ่มไปแจกของกันน้ำทงน้ำท่วมอะไร คนเอาของมาให้ใช้ <coughs> unbox นั่นแหละทำช่วง unbox คลิป unbox ไง นั่นแหละ เขาไม่ได้ขออะไรมากเขาแค่ขอให้เขาเอาของเขาไปวางในไลฟ์ เอาของเขาไปวางในไลฟ์ใจที่ไม่เหมาะสมมีไม่ได้ยอมรับหรอกว่ามันเหมาะสม บางทีก็ไปพูดมันก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์นั่นแหละ บางอย่างนั่นน่ะ แต่พอมีเสียงตำหนิก็หยุดก็ไม่ทำ แต่เขาไม่ได้ขออะไรมากนะเขาแค่มันแค่คนเจ้าของผลิตภัณฑ์อันนั้นอันเดียวคืออียาสีฟันนั่นแหละเขาบอกว่า ขอเอาไปวางขอเอายาสีฟันไปวางไว้หน้าไลฟ์พระอาจารย์หน่อยได้ไหมคะ แล้วโยมก็จะอุปถัมภ์กิจกรรมที่พระอาจารย์ทำ ตอนนั้นไปทุกวันนะน้ำท่วมน่ะ ใส่เสื้อชูชีพนะ กับพี่ปองสองคนนั่นน่ะเดินทางไปกันตลอดแล้วก็ไปเองไม่ได้มีคนมาช่วยเหลือ จ่ายค่ารถตู้จ้างเขาไปอยากจะไปช่วยโยมตอนนั้น ก็เพราะมันมีเสียงไงว่าไลฟ์สดไม่มีประโยชน์อะไรหลังๆก็เลยคุยกับพี่ปองตอนนั้นว่าอาจารย์งั้นเราก็ไปช่วยโยมเถอะ โยมไหนๆคนก็ดูเราเยอะแล้วอะไรเยอะอะไรเยอะแล้วคนกำลังตามเราก็เอาไลฟ์สดไปทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมไหนๆเราก็ชอบทำงานด้านนี้อยู่แล้วก็ไป คนก็เอาเรือมาบริจาคตอนนั้นน่ะเอาเรือมาบริจาคเลยนะที่วัดน่ะ เอาเรือเอาข้าวสารเอาอะไรมาบริจาคเต็มไปหมด แล้วเราก็เหมือนเป็นสะพานบุญให้เขาเอาของที่ญาติโยมอ่ะ ส่งข้าวสารอะไรอ่ะเอาไปแจกแมสเมิร์สตั้งแต่โควิด ก็ทำกัน กูสึกมาจะ3 ปีแล้วกูสึกมาเนี่ยจะ3 ปีแล้ว กูสึกมา3 ปีแล้วนะมึงต้องตื่นก่อนนะกูไม่ได้ยังห่มผ้าเหลืองอยู่ กูสึกมา3 ปีแล้วแล้ว3 ปีกูก็พิสูจน์ให้มึงเห็นว่ากูเป็นฆราวาสเนี่ยกูก็อยู่ในคันลองคองธรรม กูก็อยู่ในคันลองคองธรรมนะ เหล้ายาปลาปิ้งกูไม่เคยไปวุ่นวาย ถ้ากูสึกมาแล้วกูดูเป็นคนไม่มีธรรมะเลย แบบเนี้ยมึงจะตำหนิกูกูไม่ได้ว่าอะไร <coughs> ถ้ากูสึกมากูเล่นหวยแล้วกูไปด่าพระอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนะกูก็ไม่เล่นเรื่องที่กูพูดกูไม่ทำ เรื่องที่กูพูดกูไม่ทำ เล่นหวยเล่นหุ้นกูไม่เล่น อบายมุขกูไม่ยุ่งเกี่ยว แล้วทำไมกูไม่มีสิทธิ์จะพูด แล้วทำไมกูถึงไม่มีสิทธิ์จะพูด ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละสวัสดี 4,000 คนค่ะ ไม่ต้องถามแล้วนะขอให้พูดครั้งสุดท้ายแล้วด่ามันไป3 รอบแล้ววันเนี้ย <laughs> พูดไป3 รอบแล้วนะขอให้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะไม่พูดแล้วนะขี้เกียจอธิบายซ้ำๆเรื่องเดิม3 รอบแล้ว กับเรื่องไอ้กบเนี่ย <laughs> กับเรื่องไอ้กบมโนเนี่ย3 รอบแล้วนะไม่ขอพูดรอบที่4แล้วนะให้หยุดรอบแค่รอบนี้พอ ที่พูดเพราะว่ามันพาดพิงถึงดิฉันก่อนนะ ย้ำว่าที่พูดถึงมันไม่ใช่เพราะว่าอยู่ดีๆไปพาดพิงมันนะมันพาดพิงถึงดิฉัน แล้วมันก็ใช้คำแบบที่มันนั่นแหละมันคิดว่าดิฉันยังเป็นพระอยู่มั้ง มันคงคิดว่าดิฉันเป็นพระดิฉันจะไม่ตอบโต้มันมั้งมึงด่าผิดคนแล้วค่ะ มึงมาด่าผิดคนแล้วกูบอกมึงกับไอ้กบ ผิดคนแล้ว มึงอย่าคิดว่ามึงจะหยาบคายสถุนไร้สกุลกับกูได้อย่างเดียวนะใช้คำมึงมึงกูกูไอ้ไอ้กูก็ใช้ได้ กูก็ใช้คำประเภทลักษณะแบบนี้ได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามึงใช้ได้อยู่คนเดียวกูก็ใช้ได้เหมือนกัน คำที่มึงใช้กับกูน่ะ ไม่มันถ้ามันพูดแค่สิ่งที่ดิฉันทำไม่มีปัญหาหรอกแต่มันเริ่มต้นมันเริ่มจากการพูดเรื่องเพศสภาพดิฉันไง เริ่มต้นมึงก็เริ่มด้วยการนิสัยสันดานพวกมึงเป็นอย่างนี้แหละกูไม่อยากพูดเรื่องการเมืองอะไรมึงจะเชียร์ใครฝั่งไหนกูไม่สนหรอกเพราะว่าช่องมึงการเมืองจ๋าเลย กูไม่ยุ่งกับการเมืองมานานแล้ว ช่องมันนะการเมืองทั้งนั้นเลย มึง จะชื่นชมฝั่งไหนอะไรได้ทั้งนั้นแหละมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่อย่าใช้สันดานแบบดิสเครดิต อย่าเป็นคนใช้สันดานแบบดิสเครดิต กูจะสึกมาเป็นอะไรมันเรื่องของกูมันเป็นความชอบธรรมให้มึงมาพูดถึงเหรอว่าสึกมาเป็นตุ๊ดสึกมาเป็นอะไรสึกมาเป็นกระเทยสึกมาเป็นอะไร แล้วทำไมสึกมาเป็นอย่างนี้แล้วทำไม สึกมาเป็นแบบนี้แล้วทำไม กูสึกมาเป็นแบบนี้แล้วทำไม ฮะ มึงควรจะตั้งคำถามนะว่าทำไมขนาดกูเป็นแบบนี้คนยังฟังในสิ่งที่กูพูด มึงควรจะต้องตื่นว่า ว่าทำไมขนาดกูเป็นแบบนี้แล้วคนยังฟังในสิ่งที่กูพูด โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณเฮียอั๋นค่ะ เฮียอั๋นขอบพระคุณค่ะเฮียอั๋นขอบพระคุณค่ะ เฮียอั๋นขอบพระคุณค่ะทุกคนฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะทุกคนฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วย พูดเหมือนจะดีนะว่ากูนะ แต่ในสุดท้ายแล้วก็ไม่พ้นที่จะแบบ ว่าร้ายให้กู กว่าจะรู้ตัวกว่าจะสึกออกมาก็ตั้งนานมันไม่ได้เกี่ยวกันกูสึกเอง แล้วการที่กูไปออกรายการไม่ใช่เพราะว่ากูรู้จักกับพี่หนุ่ม มึงต้องตื่นก่อนกูพูดเรื่องนี้หลายช่องมาก รายการที่เขาเชิญกูไปพูดนั่นน่ะไม่ใช่มีแค่ช่อง3มึงสำคัญตัวกูผิดไปแล้ว ว่าเป็นเพราะว่ากูสนิทกับพี่หนุ่มกูเลยได้พูดเรื่องนี้ สมองสติปัญญามึงมันเท่าหางอึ่งมึงก็คิดได้แค่นั้นสิ กูไม่ต้องไปออกรายการด้วยซ้ำกูไลฟ์เนี่ยเวลากูพูดเรื่องอะไรเนี่ยกูไลฟ์น่ะออกทีวีทุกช่องคนตัดไปหมด กูไม่จำเป็นต้องไปออกรายการทีวีด้วยซ้ำ เวลากูพูดอะไรที่เป็นเรื่องจริงจังมีสาระเนี่ย แค่กูโพสต์ลงเพจแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ ข่าวมันก็พร้อมที่จะเอาไปลงแล้วมันชอบจะตายเรื่องประเภทแบบเนี้ย มันดูมัน discredit มันใช้สันดานวิธีการน่ะ discredit ไง สันดานมันน่ะ มันไม่ได้เกี่ยวว่ากูรู้จักกับพี่หนุ่มกูถึงได้ไปออกโหนกระแสนะมึงต้องตื่นก่อน ถ้างั้นกูไปไทยรัฐกูก็ต้องรู้จักกับพี่ภาคภูมิ กูไปช่อง8แสดงว่ากูรู้จักกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ <laughs> ต่อไปนี้กูไปไหนแสดงว่ากูสนิทกับคนพวกนั้นจบ <laughs> นะคะต่อไปถ้าเห็นดิฉันออกรายการไหนนะคะแล้วพูดเรื่องนี้คือดิฉันรู้จักกับเขาทุกช่องเลยนะคะ <laughs> นะคะ <laughs> รู้จักกับเขาทุกช่องค่ะ รู้จักหมดสนิทกับเขาหมด สนิทกับทุกคนเลยได้ไปออกรายการ สนิทกับเขาหมดค่ะเลยได้ไปออกรายการ <laughs> ตะกะอะไรวะ ตะกะอะไรวะกูงงมาก มันยังพูดอีกหรือเปล่าล่ะมันพูดอีกหรือเปล่าล่ะมันไปประเด็นอื่นอีกหรือเปล่าล่ะ ดิฉันจะได้ตอบโต้มันมีไปประเด็นอื่นอีกหรือเปล่าล่ะ เลยไม่ต้องไปเรียกมันเทพเทิบอะไรนะมันไม่ใช่เทพสำหรับดิฉันเทพเดียวที่จะเทพคือเทพอั๋นเท่านั้น ดิฉันไม่รู้จักเทพอื่น เทพเดียวที่รู้จักคือเทพอั๋นโกกิค่ะ โอ้ย ปวดขาเทพอื่นไม่รู้จักค่ะรู้จักแต่เฮียอั๋นค่ะ เพราะเฮียอั๋นส่งของขวัญให้ค่ะ เพราะเฮียอั๋นส่งของขวัญให้ค่ะเทพอื่นไม่รู้จักนะคะรู้จักแต่เทพอั๋นเท่านั้นเทพอั๋นโกกิเท่านั้นค่ะ